สวัสดีวันอังคารจ้า
ไหมภัทรเดชหวานเวอร์หอบดอกไม้อวยพรวันเกิดปุ๊กลุกฝนทิพย์ ตู่ภพธรเข้าห้องอัดร้องเพลงประกอบละครจังหวะหัวใจนายสะอาดติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะฮะในรายการ Pop News Daily นะครับวันนี้เจอกับอูและเอม full team กันละ
ถูกต้องเมื่อวานเอ็มแอบดูอยู่ค่ะพี่อู๋อยู่คนเดียวใช่ไหมเงาเงาหน่อยวันนี้กลับมาเป็นเพื่อนละ
จริงเหรอ อืม ถูกต้องนะฮะ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวบันเทิงที่ไม่บันเทิงจริงๆนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ข่าวความสูญเสียเยอะมากๆเลย
ค่ะ อืมส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะผ่านเรื่องราวกันไปอ่ะวันนี้ข่าวแรกของเรานะคะขอย้อนนิดนึงแล้วกันเมื่อคืน
นะ ใช่ ฮะ
The Voice สองพันยี่สิบ ต้องบอกว่าเป็นรอบ Blind Audition สัปดาห์ที่สองนั่นเอง เห็นว่าเด็กๆ The Voice Kids นั่นเองนะคะเห็นว่าเด็กๆแต่ละคนคือเก่งมากๆแล้วก็โค้ชทั้งสี่เนี่ยแย่งชิงกันเลยอะแบบโอ้โห
The Voice Kids ใช่ไหม อื ม ฮะ เรียกว่าปุ่ม กดหันมานี่แทบพังนะฮะเอะอะกดเอะอะกด
พังอะ ใช่ค่ะเริ่มที่ ให้น้องคนแรกเลยนะคะนี่คือน้องคริสตา มีเสียงที่ขยี้ใจมากๆค่ะกับบทเพลงความทรงจำที่สะกดทุกสายตาเลยนะคะแล้วก็จับใจทุกคนซึ่งในงานนี้ก็ได้เลือกหญิงเดี่ยวของเราหญิงคนเดียวนะคะอย่างโค้ชแหม่มไปนั่นเอง
ครับ ยังสงสัยอยู่เลยว่าเอ๊ะน้องเกิดทันเหรอเพลงนี้ความทรงจำของพี่แอมเสาวลักษณ์ใช่ไหม
เอ็มว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะชอบแล้วก็เปิดให้ฟังนะคะมาต่อที่อีกหนึ่งสาวน้อยนะคะนี่คนนี้คือน้องแพนด้านั่นเองนะคะที่ร้องเพลงประโยคแรกค่ะก็โชว์พลังเสียงกับเพลงลูกทุ่งอย่างแค่คนคุยซึ่งพี่แหม่มฮอตมากเลยนะรอบนี้นะคะก็อยู่ในทีมของโค้ชแหม่มอีกเช่นกันค่ะ
อืม ครับ เนื้อหอม ครับ
นี่คนนี้เท่มาก
โอ้ยคนนี้ คนนี้นี่ตัวจี๊ดเมื่อคืนเลย
อายุ สิบสอง ขวบนั่นเองนะคะสายแรปเปอร์ค่ะชื่อว่าน้องออมซับนั่นเองนะคะที่เขาเนี่ยขึ้นมาโชว์ความสามารถทั้งร้องเพลงและอย่างที่เราเห็นคือแรปด้วยเพลงชื่อว่า
เออ อืม
Lose Yourself นั่นเองค่ะ
Eminem นะ
ใช่ทำเอาโค้ชทั้งสี่นะคะพากันกดปุ่มหันมาแย่งชิงเข้าทีมนะคะซึ่งสุดท้ายเขาเลือกใครรู้ไหม
คนที่หันมาช้าที่สุด
นั่นก็คือโค้ชติ๊กชิโร่นะคะหันมาเป็นคนสุดท้ายเลยนี่แค่สัปดาห์ที่สองพี่อู๋ยังสนุกขนาดนี้บอกเลยว่าอาทิตย์หน้าพลาดไม่ได้เลยนะคะทางช่องของเรา
นะ
พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า วันจันทร์ค่ะ
ครับผมนี่เมื่อกี้เรายังคุยกันอยู่เลยนะระหว่างแต่งหน้าก็สงสัยว่าเอ๊ะ
อืม
สำหรับน้องออมซับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาเปิด
ค่ะ
Eminem มาให้ฟังกันตั้งแต่เด็กเลยนะถ้าเป็นยุคเรานี่ก็จะเป็น
น้อง น้องอาจจะ ชอบไงชอบแรปเปอร์อะไรแบบเนี้ย
ยุคเรานี่อาจจะเป็นท่านเซอร์เอลตันจอห์นอะ
ใช่
Can you feel the love tonight อะยุคนั้นนะ
<laughs> ถูกต้อง
อ่าก็เดี๋ยวตามดูสัปดาห์หน้ากันต่อสำหรับรอบ
ค่ะ
Blind Audition นั่นเองนะครับอ่ะไปดูกันต่อสำหรับเรื่องราวของคู่นี้เขาบอกว่าเป็นเพื่อนชายกับเพื่อนสาวคนสนิท
เราเห็นแล้วเราก็อิจฉา <laughs> อยากจะมีเพื่อนชายคนสนิทแบบนี้บ้างจังเลยพี่อู๋
อืม เอ่อพี่พอจะเป็นได้ไหมฮะ
ไม่ได้พี่อู๋มีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้ว
ไม่ได้นะ โอเคเอาก็เขาเป็นเพื่อนไงสำหรับปุ๊กลุกกับไม้ภัทรเดชนั่นเองนะฮะล่าสุดนี้ต้องเอ่อสุขสันต์วันเกิดด้วยกับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์นั่นเองนะครับนี่มีการจัดงาน birthday
ยังไงยังไงคือดูยังไงมันก็ไม่ใช่เพื่อนนะ
เอาอย่าไปอย่าไปจับตามองมากนะฮะเพราะว่านี่
ค่ะ
ดอกไม้ช่อใหญ่แล้วก็ที่สำคัญงานนี้เนี่ยทางฝั่งของปุ๊กลุกเขาก็ลงนะบอกว่าขอบคุณหนุ่มไม้มากสำหรับงานเมื่อวานนี้อ่ะเออก็แสดงว่าคุณไม้เขาเป็นพ่องานให้หรือเปล่า
อืม ค่ะ ก็ชัดเจ
เป็นเจ้าภาพ
น ถูกค่ะ
อืมแล้วก็แคปชั่นของหนุ่มไม้นี่ก็ลงเอาไว้หวานเจี๊ยบทีเดียวนะฮะบอกว่าตอนนี้เรารุ่นเดียวกันแล้วนะครับ
อืม เดี๋ยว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 
เธอเป็นคนดี
คุณคุณ คุณอ่านเสียงปกติเถอะค่ะ
อ่านธรรมดานะครับ เป็นคนแคร์ความรู้สึกทุกคนรอบข้างเป็นคนตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะฮะตั้งใจจนสิ่งที่เธอเป็นเนี่ยเริ่มมาฝังอยู่ในตัวเราแล้วเอ
เฮ้ย
บางครั้งเราก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าฉันเป็นคนจริงจังแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ขอบคุณมากนะขอบคุณสำหรับทุกความหวังดีขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาในหลายๆเรื่องยากๆในชีวิต
ค่ะ
ช่วงนี้ก็มีอีกเรื่องที่จะปรึกษาพอจะมีสักสองร้อยไหม
แฮ่
นะฮะมีการขอยืมตังค์กันผ่านแคปชั่นนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรด้วย
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับ น่ารักจริงๆคู่นี้
น่ารักนะก็แฟนๆก็ลุ้นกันว่าเมื่อไหร่เขาจะพัฒนาจากเพื่อนชายคนสนิทเนี่ยเป็นคนรู้ใจก็ต้องรอลุ้นค่ะพี่อู๋
นี่ แค่เพื่อนยังงานใหญ่ขนาดนี้นะครับ
<laughs> ถ้าแฟนปุ๊บเนี่ยจัดฮอลเลยละกัน
ถ้าเป็นแฟนนี่โอ้โห อืมไบเทค
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้เลยเขาเป็นเจ้าพ่อเพลงอกหัก
ครับ อืม
พี่ตู่ภพธรนั่นเองนะคะแล้วก็ขวัญใจสาวๆทั้งประเทศเลย
ครับ
ต้องบอกว่ามาร้องเพลงประกอบละครทั้งช่องของเราด้วยจังหวะหัวใจนายสะอาดนั่นเองเรื่องนี้ผู้จัดก็งานดีพี่จุ๋ยวรัทยา
อ่า พระเอกนางเอกก็งาน
พระเอกนางเอกก็ดีคุณพุทธพุทธิชัยนะคะคุณใหม่ดาวิกานี่และได้นักร้องคนนี้มาเพิ่มสีสันให้กับเพลงอีกนั่นเองนะคะคุณตู่ภพธรค่ะเขาก็ขอฉีกลุกเลยไม่เอาละร้องเพลงอกหักเห็นว่าเพลงประกอบละครเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะงานนี้ค่ะเราบุกไปเลยถึงการดีสตูดิโอนะคะย่านเกษตรนวมินทร์ค่ะเก็บภาพบรรยากาศร้องเพลงสดๆของพี่ตู่มาให้ได้ชมกันนะแถมเจ้าตัวยังบอกเรานะว่าเพลงนี้ถือเป็นอีกมิติในการร้องเพลงของเขาเลยนอกจากจะเป็นเพลงรักที่สดใสแล้วเขายังต้องสวม
ฮะ ครับ อืม ฮะ
character ด้วยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนจะร้องแทนความรู้สึกของพี่พุทธพุทธิชัย
สมมุติว่าตัวเองเป็นพระเอก
ใช่ที่พยายามหนีความรักจากคุณใหม่ดาวิกานะคะแต่หนียังไงก็หนีไม่พ้นนะคะซึ่งเขาบอกว่าเนื้อหาเพลงนี้น่าจะตรงใจกับใครหลายๆคนด้วยค่ะ
เนี่ยฮะตั้งใจอัดกันอยู่หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันเป็นเพลงที่ที่ เรียกว่าไม่ได้ร้องเพลงสไตล์แบบนี้มานานเหมือนกัน นะฮะเผลอๆไม่เคยร้องเพลงสไตล์แบบนี้เลยด้วยมั้งอันนี้ก็อบอุ่นแต่เป็นอบอุ่นอีกแบบหนึ่งครับเป็นอบอุ่นที่สดใสมากๆเพลงที่สุดจะแบบอกหักเยอะมากแต่เพลงนี้สดใสสดใสครับตัวเพลงเองมันก็ส่งให้ไปในทางนั้นอยู่แล้วครับเป็นเพลงที่ผมว่าเพราะมากๆเพลงหนึ่งครับก็ติดตามละครแล้วกันครับจังหวะหัวใจนายสะอาดนะครับติดตามได้ทาง พี พี ที วี และ Insight นะครับแล้วก็ ฝากเพลงเพลงนี้ก็ผมเชื่อว่าละครน่าจะเป็นละครที่สนุกมากๆเพราะผู้จัดก็เก่งนักแสดงก็เก่งนะครับทั้งจุ๋ยทั้งพุทธแล้วก็ทั้งน้องใหม่ด้วยนะครับ ครับฝากด้วยนะครับ
ฮ่าเคลิ้มจังเลย พี่ตู่ไม่ต้องร้องเพลงนะคะ ก็อบอุ่นแล้วค่ะ
แค่ยืนยิ้มนิ่งๆอะนะแต่ต้องยอมรับว่าปกติเพลงแนวของพี่ตู่เขาจะเป็น
แค่ยืนยิ้มก็น่ารักละ
อาร์ แอนด์ บีนะแล้วก็โอ้โหแต่ละเพลงเนื้อหามันแบบว่า
ใช่ กระแทกใจ
เปลืองทิชชู่เอางี้ดีกว่า
ถูกต้องแต่ว่าเอ็มชอบนะเพลงเร็วอย่างพูดพูดทำไมใช่ไหมใช่ไหมเขาชื่อเพลงนี้นะพูดทำไม
เออ ใช่ใช่ บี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 นะเพลงเนี้ยนะ
ใช่เพลงนี้แหละชอบมาก
อ่ะคราวนี้ไปกันที่บันเทิงต่างประเทศสักหน่อยนะฮะเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับแรปเปอร์คนนี้นิกกี้มินาจในวัย
ค่ะ
สามสิบหก ปีโอ้โหเลขสวย
โอ้โห
เลขเข้ากับช่องเราพอดี
แต่เธอคนนี้ก็โด่งดังมานานมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวในโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าเป็นเพลงของเธอแบบว่า Starship
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตบตีก็มี
เราก็ว่าจะไม่ไปถึงเรื่องนั้น
เอาเหรอ อ่ะล่าสุดนี้ประกาศนะฮะตั้งครรภ์ลูกคนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเธอเองประกาศว่าจะแขวนไมค์แล้วก็จะไปสร้างครอบครัวก็คือมีข่าวว่าเนี่ยแต่งงานกับคุณเคนเนตเพตตี้นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนในวัยเด็กด้วยนะครับและวันนี้ถึงเวลาแล้วข่าวดีมาแล้วน้องมานะครับก็คือก่อนหน้านี้เธอประกาศว่าเนี่ยก่อนหน้านี้มีปฏิบัติการปั๊มลูก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
ต่ำๆเนี่ยเห็นบอกคืนละสามครั้งด้วยกัน
เฮ้ย
เขาเรียกว่าปฏิบัติการบูมบลูมบูมบูมบลูมบูมเบเบซูเปอร์เบสนะครับก็งานนี้มีการโพสต์สามรูปพร้อมกับสาม costume เมื่อกี้เป็นเพลง Super Bass ของเธอนะฮะผมเอามาแซวเฉยๆนะหลายคนอาจจะงงอ่ะเธอคนนี้ก็ลงแคปชั่นว่า
ค่ะ
pictures
อืม
ที่แปลว่า
ตั้งครรภ์
อ่าแล้วก็มี
ต่อด้วย Chabo Go Mommy นะคะปิดท้ายด้วยข้อความยาวว่า
อืม
Love marriage baby carriage overflowing with excitement and gratitude thank you all for the well wishes อืม
อ่าสำหรับคำแปลนี้ผมไป search ใน Google มาแล้วแปลว่าความรักงานแต่งงานรถเข็นเด็กความตื่นเต้นและซาบซึ้งใจที่เอ่อล้นขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะครับที่เข้ามาอวยพรให้เธอทั้งในทุกช่องช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับรวมทั้งรายการของเราเองก็แสดงความยินดีด้วยอ่าวันนี้มีเสียงนิกกี้มินาจไหมฮะไม่น่ามีนะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มี
อ๋อศิลปินระดับโลกขนาดนี้ไม่น่ามี
ถูกต้องส่วนคืนนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรายการตามสัญญา
ฮะ
ใครที่เป็นแฟนคลับของพระเอกคนนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าติดตามนะคุณพุทธพุทธิชัย
อืม
เขาบอกว่าขอเคลียร์คิวยากมาก
คิวทองจริง
เพราะว่าต้องไปขอละคร
ใช่
ละครของพี่จุ๋ยนั่นแหละ
เออ
ทางช่องของเรานะคะก็พาพี่พุทธเนี่ยกลับไปเที่ยวบ้านเกิดในรายการตามสัญญานะคะ
ครับ
ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ ก็เป็นการย้อนวัยเด็กด้วยนะคะกับชีวิตที่ผูกพันกับลำคลอง พาเที่ยวตลาดน้ำค่ะ แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของประเทศนั่นเองนะคะ และที่สำคัญยังไปทดลองทำน้ำตาลมะพร้าวในสวนด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่คุณพุทธบอกว่าเขาสนใจ
อืม ครับผม
คุณเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
อืม
รอดูได้นะฮะคืน
เกิดที่นี่โตที่
ค่ะ
นี้สามทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเอ็ม
นี่เลยครับ
ค่ะ
อูไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่า